ตัดเลยครับ
ตัดเลยตัดเลย
เสื้อยีนบางผู้หญิงเมกานะคะ ว้า
เริ่มจาก
ไม่ต้องเอา เออเออ
โอ้
อะไร
เอ็ม เอ็ม เลยนะตัวแรก
ตัวแรก ตัวแรกก็ เอช แอนด์ เอ็ม เลยจ้า
กระดุมก่อน
อุ้ยกระดุมมุกด้วย
นี่สีสวย
ไหน แป๊บนึงเช็ดกล้องก่อน
ดีว่าอ้าวดีว่า
อ่า รีวายนะจ๊ะ กระดุมมุกด้วย ของผู้หญิงก็กระดุมมุกนะ ตัวนี้นะคะ
ตรงปาดไหล่
วางเลย ทรงปาดไหล่ทรงเชิงอันนี้ก็ forever นะลูกค้า
ก็ forever
forever แบรนด์ออกเยอะเหมือนกันนะ กระดุมมุกด้วย
กระดุมมุกแพงนะ ว่าทำไมต้องกระดุมมุกนะกระดุมมุก เพราะมันแพง นะ
โอ้ยสะอาดนะ น่ารักอะ่ะ
นี่ก็ forever เหมือนกัน แขนมีลาย
แขนไม่ได้เลอะนะลูกค้า
ลายปัก
ลายมันนะ อุ้ยน่ารัก มันคละกันนะมันเป็นแฟชั่นนะคะลูกค้า นี่ยังไม่ได้ใส่เลย งานปัก อืมเหมือนฝาแฝดเลย สนใจรีบสั่งเลย
โอนมาวิ่ง
โอนาวีกระสอบรีวิวไม่ค่อยเหลือให้นะคะลูกค้า ใครเร็วคนนั้นได้นะจ๊ะ ใครเร็วก็ได้ไปนะที่เหลือขอเป็นกระสอบใหม่นะจ๊ะ
ป้ายห้อยเลย
ยังไม่ได้ใส่เลย ว้างานปักมาด้วย น่ารักมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง เป็นงานปักนะลูกค้า
เกส
อะไรนะ เกตนะจ๊ะ
อืม น่ารักน่ารัก
อืมแบรนด์ออกเยอะเนาะ โอ้ย นี่น่ารักจริงๆผ้าโดยรวมสะอาดใช้ได้เลยนะคะ นี่งานปัก งานปักนะเนี่ยไม่ใช่งานสกรีนนะคะ
อะไรอ่ะ
น่ารักนะปาดไหล
กระดุมมุกแบน
Forever
เนี่ยตรงแขนก็จะมีปักลูกไม้ เก๋ๆ ปักอีกแล้วนี่
อุ้ยน่ารักมากอะกระสอบนี้น่ารักมาก ใครสั่งรีบเลยนะ ใครจะเอากระสอบนี้ก็ได้นะคะ
ตัดไหลอีกแล้ว
ปาดไหล่ก็น่ารักนะเนี่ยป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลย ว้าวอุ้ยน่ารักมากอะ
ลีกระดุมมุก
ลีก็มา กระดุมมุกนะจ๊ะ นี่
คุ้มเลยเอากระสอบนี้คุ้มเลย
หรืออยากจะเอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะลูกค้า นี่น่ารักเนาะ
โอ้
อะไร ที่ร้านเราเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งนะยังโปรโมชั่น ห้าพันห้าร้อย อยู่นะคะลูกค้า Forever อีกอะ
เจ๋งมาก บางคนชอบถามไง มีพวกงานแบรนด์ Forever พวกงานอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
มีปนนะลูกค้าต้องไปลุ้นเองในกระสอบเนาะ
ในกระสอบมันจะมีแบรนด์ให้ลุ้นนะ เอาไปลุ้น
ใครจะเอากระสอบนี้ F ได้หรือใครจะเอากระสอบใหม่ก็ inbox
ซีเค
ได้เลยนะคะ
คาวินคาย มุมมุกเลย โอ้
แพงอ่ะ
แบรนด์แพง อันนี้อะไรไม่รู้ แต่ผ้าดี
ถ้าเอาไปรีดหน่อยมันจะยิ่งดูใหม่นะ Forever ออกมาเยอะมากนะลูกค้า
เอช แอนด์ เอ็ม
โอ้โห สวยเลย
แบรนด์สะอาดนะ
เออสะอาดมากอ่ะ
แบรนด์
ไลฟ์ตั้งนานแล้วยังครึ่งกระสอบอยู่เลยนะ
จำนวนตัวก็เยอะ
เยอะนะของผู้หญิงมันจะจำนวนตัวเยอะกว่าเพราะว่ามันตัวเล็กกว่าของผู้ชายนะคะลูกค้า
วอรี่ลายจุดจุด
น่ารักเนาะลายดอทลายดอท
มา
แก๊ปนะจ๊ะ ให้ลูกค้าดูกันแบบว่าสดๆเลย
ไปแล้วเหรอ
สะอาดมากเลยดูดิเดี๋ยวคัดถ่ายรูปหน่อยสนใจ F รีบ inbox เลยนะจ๊ะ เมื่อวานเราว่าจะมาไลฟ์นะลูกค้าแต่ว่าเมื่อวานไม่ว่างเนาะมัวแต่ทำผ้าพันคออยู่ น่ารักมากดูดิ งาน
ไม่แต่ว่าวันนี้
ปักเออใหม่มากเลย ป้ายห้อย forever แก๊ปกระดุมมุก
แปดแปด
ดูสีกับดูสีมันก็แปลกแล้ว
แปด
สีเข้มเนี่ยอย่างเงี้ยตัวหนึ่งแล้วนะ forever เหมือนกันดูดิ
อืม อืม
กระดุมมุกด้วยดูดิ
แปดแปด
เออ
นี่งานปากงานปาก
นี่เหรอ หนูเหรอ
เมื่อกี้ใส่ลุง
หนูก็นึกว่าพุงหนูแอบ
งานปักงานปักงานปัก
น่ารักอ่ะปาดไหล่
นี่ปาดไหล่อีกแล้ว
จ๋า
เอช แอนด์เอ็ม
ไอ เอชแอนด์ เอ็ม กระดุมมุกปะเนี่ยกระดุมมุกมันจะแพงนะลูกค้า
อืม
ลูกค้าไปแยกสภาพทำราคา ไซส์เล็กเยอะไหมหรอคะไซส์นะลูกค้า
เล็กอยู่น่ะ
ไม่ใหญ่มากอะไซส์กำลังดี แต่ผ้าสะอาด
อ๋อ
เลอะไม่กี่ตัวเอง ห้าพันห้าค่ะ
เดี๋ยวเราไปซักเอานะจ๊ะ ซักออกนะบางตัวก็ซักออก
ตัวเสียน้อยอะ
อืม ซัก
แบรนด์เยอะ
น่าสวยจริงอ่ะ
เออสวยมาก
น่าสวย
สะอาดมาก ห้าพันห้าค่ะ ถ้าลูกค้าจะ F คือต้อง inbox เลยนะคะ เพราะว่ากระสอบรีวิวขอพร้อมโอนเท่านั้นค่ะ
แก๊ปจ้ะ
แก๊ปมาอีกแล้ว ป้ายห้อยเยอะ กระสอบมีกี่ตัวเหรอคะ ยังไม่ได้นับเลยนะลูกค้า <laughs> ปกติอ่ะร้อยเจ็ดสิบตัวขึ้นบวกลบนะ ทอมมี่ ทอมมี่ก็แพงแล้วนะ เป็นเชิ้ตเดี๋ยวกัน เดี๋ยวจบไลฟ์นับให้อีกทีก็ได้ค่ะ แต่ตัวใหญ่ไม่เยอะกระสอบเนี้ย ไซส์กำลังดี
แก๊ป
รับค่ะ เดี๋ยว inbox นะ แก๊ปอีกแล้วเหรอ
อืม
แก๊ปอีกแล้วจ้า ได้ค่ะ inbox เอ่อ confirm รับกระสอบรีวิวด้วยนะคะ ท่านอื่นเป็นกระสอบใหม่เนาะ
ฟอกระดุมมุก
Forever กระดุมมุกจ้า ถ้ากระสอบไหนลั่นนี่ก็คือแบบออกเยอะเลยนะลูกค้า แบรนด์อะ ออกมากออกน้อยต่างกันเนาะ นี่น่ารักมาก งานปักนะ งานปักนะคะ ไม่ใช่งานไอ้นี่เนาะสกรีนนะ ดูดิ เชิ้ตน่ารักมาก
แอนเอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม มาอีกแล้ว
กระดุมมุกอีก
สุดจัดสุดจัดมีเจ้าของแล้วนะจ๊ะมอสซิโม
เป็นโม
ได้ค่ะ คุณเบญจมาศ inbox นะ เดี๋ยวมีแอดมินส่งเลขที่บัญชีให้ค่ะ
มาซูโม่
มอสซิโมอีกแล้ววิน่ารักมาก มีแขนด้วย
น่ารักจัง
แขนกุด ป้ายอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนป้ายวินเทจปะ เนาะ โอเค ลูกค้า inbox แล้วนะ กระสอบนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ กระสอบใหม่ก็มีนะคะ สวยเหมือนกัน Forever อีกแล้ว <laughs> สะอาดนะลูกค้างานกระสอบเบอร์หนึ่งนะคะ ตัวเสียน้อยเนาะไม่เยอะ ไม่กี่ตัวเอง นี่งานปักมาอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มีรีวิวเดรสยีนนะคะ เดี๋ยวติดตามชมเนาะพรุ่งนี้
แค่ดุมมุกแล้ว
กระดุมมุกอีกแล้ว แบรนด์หรือเปล่า แบรนด์นอกอยู่แล้วนะพวกนี้
เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วโอ้โหยออกเยอะมากอะ่ะ
มึก
นี่อันนี้ปักปะ
มา
อันนี้ก็ปักนะ อันนี้กระดุมมุกอีกแล้วเยอะมาก
เรียนรู้จัก
กระดุมมุกอีกแล้วนะจ๊ะ อุ้ยแน่นๆจ้ะลูกค้า สีฟอกสีเข้มอันนี้มอสซิโมนะ เออ นี่น่ารักมาก
อ๋อ
กระดุมมุกเยอะมากเลยเนาะ ใครที่ดูตั้งแต่ต้นต้นคลิปนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่ากระดุมมุกเยอะมาก
อืมมันกระชาม
อันนี้ก็ใช่ ปัดไหล ปัดไหลก็น่ารักนะ ลูกค้าเอาไปรีดหน่อยทำราคาได้นะ แยกแบรนด์แยกแบบ ทำราคาเอานะคะ ลูกค้า บองก็แพงนะ แบรนด์เนี้ย ใครที่ซื้อของแบรนด์ห้างจะรู้นะคะ นี่แขนกุดน่ารักมาก ลายดอท
มันเนวี่
เออ เหมือนอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ก็ลายนี้เลย ที่ชาจับอะ <gasps> น่ารักมาก ดูดิ เดี๋ยวเข้ามาเอาได้เลยค่ะ เข้ามาเอาได้เลย ปิดหนึ่งทุ่มนะจ๊ะ มาได้เลยมอสซิโมมาอีกแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจ inbox ได้เลยนะ มีกระสอบใหม่นะคะ โอ้ยดูที่ไอชามเถอะดิ ว้าว สวยมากกระสอบเอ้ยตัวนี้ หมีปักอะ กระดุมมูอีกแล้ว อุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักมากตัวนี้
ไหล
ดูแขนดูแขนเขาก็ปักกุหลาบนะ จะหมดแล้วนะ สนใจ inbox นะคะ โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะ ลูกค้า ห้าพันห้าร้อย นะคะ ใครจะเอางานแบ่งมีงานแบ่งให้ทดลองอยู่นะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ งานแบ่ง นี่ปลายห้อย ยกกระสอบก็ได้ ใครยังไม่อยากลงทุนเยอะมีงานแบ่งให้นะคะ หมดแล้ว นี่ตัวสุดท้าย
กลับด้านมา โอ้ ป้ายยังอยู่เลยดู
ยังไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ย
ป้ายกระดุม ยังอยู่เลย
โอเค สนใจ inbox ขอบคุณมากค่ะ